กับสบายดีพี่น้อง สำบายดี เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคน เมื่อสุหมองสุบอนเนาะมื้อนี้พบพ้อกับซ่องบ่าวไทยคือเก่าพี่น้อง สาวการ์ตูนเข้าครัวคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง
เราจะคั่วเบิดมือเบิดเว้น
เข้าแต่ครัวบ่เฮ็ดหยังดอกเข้าแต่ครัวตื่นมากินกินอย่างเดียวนะพี่น้อง เมนูเพิ่นก็คือ
นี่พี่น้อง
จีปูนาพี่น้อง
นี่ปูนา
ตำนะพี่น้องเฮาสิมาตำปูนากินมื้อนี้พี่น้อง ใส่หมักเล่นบ่
เป็นชุก
ใส่หมักเล่นนะพี่น้องปิ้งเขียดโม่สองปิ้งพี่น้อง
เหลือสองโต
กินคนละปิ้งเนาะพี่น้องเฮา
ของข่อยตัวนี้
ของสาวการ์ตูนตัวใหญ่อีหลี รูปแล้วบัดของภาษาไทย ตัวในเดียวหนึงเพิ่นว่า
อยู่สองคนญาติกันกินเนาะ
กินอาหารแบบ
บ้านบ้านแซ่บกระดอก
บ้านเฮาพี่น้องอาหารบ้านเฮา
แซ่บได้พี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
ยันสาวการ์ตูนบ่อิ่มเพิ่นว่า
อิ่มอยู่
แล้วว่าเพิ่นบ่อยากจัก เพิ่นบ่กินกบกินเขียดดอกในเมืองเพิ่น
คือกันบางคนกะ <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงเลยยังบ่สุกอยู่นี่จี้อันนี้ก็ได้
นี่ก็ ยังจีหยัง
สบายดีพี่น้องจี้มะเขือ
ตำมะเขือบ่
มะเขือเล่น
เฮาสิเนียนมักเล่นพี่น้องเอ้ย เนียนมักเล่นบ่
อืมแก้วเลยนี่
นี่ใช่เจียน
นี่
นี่ใช่เจียมักเล่นมืดๆเด้พี่น้องเอ้ยมืดมั่วขนาดเฮ็ดกินก็
นั่งบัง
ออกมาเฮ็ดจื้อบ่แจ้งก็บ่เฮ็ดเนาะพี่น้องว่า
อืม
มืดก็เนาะไฟก็มีเลย ข้าคกอยู่เนี่ย
คกข้าสากสากข้าคก
ข้าข้าคกคกก็สากอยู่นะพี่น้อง
ตำมัน
เนียนมักเล่นพี่น้องเอ้ย
ตำมักเล่นตำแจ่วมะเขือเล่น
นี่
ใส่แจ่วปลาคับคล้องหน่อยตัว
ปลาร้า
ปลาแดกคือปลาร้า
ใส่ปลาคับพ้องพี่น้อง มันเป็นอะไรปลาคับพ้องพี่น้องวะ
ปลาตัวใสๆเห็นดิ
ตัวปลาใสๆบ่มีเกล็ดดอกพี่น้องเอ้ย กลางหลายปลานี่
เอาตัวนี้ก็อยากกินปลาแดกมันนี่
นี่พี่น้อง เอาพริกดิบตำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตำใส่ปลาแดกแน่
คิดอยากกินอะไรอยากคิดอยากให้ได้เฮ็ดไปเลยพี่น้อง
คิด สาวการ์ตูนคิดอยากก็เลยเฮ็ดเดี๋ยวคลอดลูกสิบ่ได้กินปลาแดก สามสี่ เดือนพู้นแหล้วจึงสิได้กินปลาแดก กินไว้ก็ย้านแผลบ่เซาจักเทื่อ
แซ่บอยู่
แซ่บบ่
แซ่บ
อืมใส่หอมลงไปพี่น้อง
อืม แจ่วปลาร้าสดสด
มากินนำกันเด้อพี่น้องแจ่วปลาร้าใส่หมักเล่นอีก ปิ้งเขียดโม่พี่น้องจี้ปูนาแซ่บๆนำกันพี่น้องเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง
จัก
อาหารแลงครับพี่น้องเอ้ย ปิ้งเขียดโม่แล้วก็ จี้กับปูนาพี่น้อง แจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำบ่าวผู้ไทยเด้อมีผักกาด ผักกาดดอกพี่น้องกินกับครับ มีผักชีแม่นผักหอมป้อม
บ่ค่อยได้กินน้ำก็ได้
แซ่บๆนำกันเด้อหมดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน เสียงสิรบกวนเด้อพี่น้องเสียงยามพอเทศน์แล้วก็จักเสียงเขาจะเปิด เครื่องเสียงอยู่กลางบ้านเนาะพี่น้อง ไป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  สวัสดีพี่น้องกินข้าวแลงกันนะพี่น้อง ปิ้งเขียดโม่กับจี้กับปูนาพี่น้อง แจ่วปลาแดกเข้ากันลำๆเลยพี่น้องใส่มะกอกแซ่บ
แซ่บ หืม แซ่บเคยเล่น
บอก
นี่แซ่บกรอบมันผสมกับพวกเลยเนาะ
ลองใส่ เดี๋ยวไปแล้ว อืมเนาะเขียดหน้าเขียดโม่
เขียดตะโม
เอ้าคุณมุงแรงนี่พี่น้องเอ้ย ขุดมันแล้วมาปิ้งอยู่เลยน้องแซ่บสดๆเลย
เชียงเนี่ยพอเศร้าเทศหรือเปล่า
อืม เรื่องอยู่
นั่นเนาะ
ยังพอกันสิเทศคู่มือเลยพี่น้อง
บูชาพระ
บูชาพระบ่
บ่ค่อยได้กินแก้วมันก็แซ่บกันเนาะ
อืม ผักกาดดอกพี่น้อง แซ่บเลยกินดิบบ่
ยอมแล้ว โอ้ยอืมปวดโพเนาะพี่น้องเนาะ เอาหมูตายมันยังเต้นอยู่
อืม อืม
แม่แม่บอก
บ่ได้เนาะพี่น้อง มากินข้าว
วันนี้เม็ดหันหลังให้กันแล้วกินข้าว
อืม
เจ้าติดอยู่มือ
อืม
ข้างหลังมือ เดือนมืดแล้วเนาะ
อืม
ถ้าเรื่องเจ็บก็ได้แล้ว เราก็ไปแล้วก่อนคือ
เกลียดมันขนาดพี่น้องเอ้ย
ไปพูดมากอย่าไปเนี่ยอีก ปวดโพดแล้วเนาะ ยังบ่กล้าไปแล้วค่ำคืนมืด
พูดเจียวกับพี่น้องเอ้ย
กินโล โลมาแจ้วคุยหาแจ้ว กินซีนยังบ้ากินซี
เจียวหมักเล่นเลยเราคุยได้ เขาเจียวมันใส่พริกร้ายของไว้พี่น้อง
เดี๋ยวยันว่ามักแจ้ว มื้อหน้าสิใส่แจ่วหลายๆให้คุย
อืม กรอบดี
ผักกาดนะ
อืม ดีๆให้แซ่บ
แซ่บอยู่
งานจะจ่อย
เดี๋ยวมื้อจะเอาต้มหวาน
ประมาณนี้
ฮะ
ประมาณนี้
อ่ะมันหวานเนาะแค่น้ำตาล
อืมย้อนของคนละอย่างพี่น้อง
แม่นบ่ เอาชัวร์ก่อน กินกระปูนดิ เพิ่มสิละ จนแห้งกรอบก็ได้ แตงก็มีนะ คือบอกว่าไง แตงในตู้อะ
ว่าว่ากินข้าว ลุกไปลุกมาอยู่เนาะ ว่ามันกินไปเนาะ มันเป็นยัง
จำน้ำมันไอ้จำแห้งไรหัวสิแตก แซ่บแห้งอะไรแจ่วอะไรจำหวยปิ้น มีเป็นหยัง
บ่เป็นหยังเว้าอยู่
อืม
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสำบายดี